ทักษิณก็ไม่รู้จะติดคุกหรือเปล่าวันที่เก้าเอ่อทันเอ่อเก้าอะไรเก้ากันยาเนี่ย ชั้นสิบสี่ก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางลูกสาวก็หลุดไปแล้วอำนาจก็ไม่มีลูกน้องก็ ถอยหนีผู้กองธรรมนัส นะครับก็ไปแล้วครับ นะครับนะก็ไปไว้วางใจผู้กองธรรมนัสบอกว่ามองคนผิดไปคิดว่าเขาเป็นคนดี คิดว่าไว้ใจได้อะไรกับผู้กองธรรมนัสเขาก็สไตล์เขาอยู่นะ นะครับนะเขาอยู่กับลุงตู่มาเขาก็เขาก็รู้สึกว่าก็มีความเห็นต่างคุณลุงตู่ก็ไปอยู่กับลุงป้อม พอหลังจากนั้นไปอยู่กับลุงป้อมก็ความเห็นต่างเขาก็หักกับลุงป้อมตั้งพรรคใหม่ก็ไปอยู่กับลุงทักษิณก็ไปอยู่กับลุงทักษิณพอดูลุงทักษิณก็ไม่มีอำนาจ นะครับถ้าทางจะไปไม่รอดเขาก็ไปอยู่กับพี่หนู ผู้กองธรรมนัสเขาก็เป็นคนแบบนั้นใครๆก็รู้คุณทักษิณก็รู้จะไปบอกว่าเขาไว้ใจไม่ได้ไม่ไม่ได้หรอกแล้วทักษิณไว้ใจได้ไหมล่ะ เออทักษิณไว้ใจได้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นผู้กองธรรมนัสแกก็ประวัติแกก็มาแล้วสมัยก่อนแกก็ความเห็นไม่ตรงกับลุงตู่ก็ไปอยู่กับลุงป้อมต่อมาก็ไม่ตรงกับลุงป้อมก็ไปอยู่กับลุงทักษิณไม่อ่าไม่อ่าแล้วก็ แล้วก็แยกกับทักษิณก็มาอยู่กับพี่หนูก็แค่นั้นแหละก็ธรรมดาประวัติเขาเป็นคนอย่างนั้น นะครับเขาก็มองว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างตกลงกันได้เขาได้โควต้ารัฐมนตรีมีโอกาสรับใช้ประชาชนเขาก็พูดอยู่แค่นั้นนักการเมืองมันต้องแบบผู้กองธรรมนัสเนี่ย นะครับต่อไปก็แบบว่าพรรคกล้าทำ กล้าที่จะเป็นรัฐบาลไม่กล้าเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าสมัยนี้พรรคการเมืองเนี่ย มันต้องเป็นแบบพรรคกล้าทำเนี่ยกล้าทำทุกอย่างกล้าทำกับลุงตู่กล้าทำกับลุงป้อมกล้าทำกับลุงทักษิณนะครับเนี่ยถ้ากล้าแบบนี้ก็รัฐบาลตลอดกาล พร้อมที่จะไปอยู่กับคนที่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยมันก็มีเยอะแยะไปพรรค นะอย่างพี่สมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยแกก็เป็นรัฐมนตรีตลอดกาล นะตอนก่อนก็อยู่กับอ่านะครับลุงตู่ตอนนี้ก็มาลุงทักษิณ นี่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะย้ายไปอยู่กับพี่หนูหรือเปล่าคือ นักการเมืองยุคทุกวันเนี้ย สิ่งที่เขายึดถือเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะ จะเรียกว่าอ่าปลาไหลก็ไม่ได้จะเรียกว่าอะไรแปรพักก็ไม่ได้จะเรียกว่าเปลี่ยนสีก็ไม่ได้เขาไม่ชอบเรียกว่า เอ่อที่ไหนมีตำแหน่งรัฐมนตรีไปที่นั่นเพราะว่าเขาจะอ้างว่าถ้าเราได้เป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีเราก็มีโอกาสได้รับใช้พี่น้องประชาชนประชาธิปัตย์ก็เหมือนกันสมัยก่อนก็ เอ่อไม่ชอบลุงทักษิณ นะครับนะนะครับวิจารณ์คุณลุงทักษิณตลอดแต่ตอนหลังก็เป็นไงมาอยู่กับลุงทักษิณอุดมการณ์เปลี่ยนได้ <laughs> สถานการณ์เปลี่ยนเราก็เปลี่ยน สมัยก่อนแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในทางลบคุณทักษิณประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็เป็นไง <laughs> เราต้องมีตำแหน่งรัฐมนตรีถ้าเราไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีเราก็ไม่ ใครจะมารับที่สนามบินนะครับที่สงขลานะ นะนายอำเภอสลับกันนะใครจะมาเปิดประตูรถใครจะอะไรมันไม่มี ทุกคนก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเพื่อประชาชน นะครับนะประชาธิปัตย์เขาก็บอกเราต้องเปลี่ยนสมัยก่อนเราอาจจะวิพากษ์ไม่ชอบทักษิณแต่ตอนนี้เราชอบแล้วครับเพราะว่าเขามีอำนาจ เราก็ได้ตำแหน่งมานะครับได้ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้เราก็ได้ไงมีโอกาสรับใช้ประชาชน นะครับนี่คือข้ออ้างของเขาทุกคนจะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นนักการเมืองประเทศไทยเราอย่าไปหวังเลยนะเวลาเขาหาเสียงเนี่ย ไอ้สิ่งที่เขาพูดไปจะเป็นความจริงทุกอย่างนะแค่เทคนิคการหาเสียง ไม่เชื่อลองไปถามพรรคเพื่อไทยดูเนี่ยถามพี่อ้วนดูนะทุกอย่างแค่เทคนิค เนี่ยเทคนิคการหาเสียงนะเอ่อแล้วก็ไปคุยกับฮุนเซนอยากได้อะไรเดี๋ยวจัดให้ก็เทคนิคการเจรจา แล้วก็นะถ้าส้มไม่เลือกแดงก็เดี๋ยวยุบสภานี่ก็เทคนิคการต่อรอง <laughs> นะเออแต่ไม่ใช่ความจริง แล้วผมเชื่อไม่มีการยุบสภาเชื่อผมเนี่ยไม่มีหรอก นะอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย นะจะมีอะไรเนี่ยบุคคลนอกรัฐธรรมนูญอะไรมาไม่มีหรอก นะครับเชื่อผมนะครับน้ำเงินเนี่ยครับเขามาแปลว่ารักชาติแล้วจบแล้ว นะครับนะเรื่องทักษิณนะครับอะไรเนี่ยนะครับความไม่แน่นอนนะตอนนี้ ชัยเกษมเมื่อวานนี้ก็บอกว่านะเขาเจรจาจะให้ผมเป็นนายกเนี่ยผมเขายังไม่เคยชวนผมเลย นะครับเมื่อวานนี้ก็เดินไปเดินมาสะดุดล้มนึกว่าจะหัวฟาดพื้นไปแล้วก็สงสาร คุณลุงครับคุณลุงอีกคนนึงเขาเรียกอะไรลุงชัยเกษม ลุงชัยเกษมกับลุงป้อมแต่ลุงป้อมแกก็ แกก็เดินไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็ยังอยากเป็นนายกอยู่ นะครับก็ฝากพี่หนูนะครับให้แกเป็นสักเจ็ดวันก็ดีลุงป้อมคือผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบลุงป้อมเลยเป็นคนน่ารักนะจุกรูจุกรูนะครับจุกรูลุงป้อมเนี่ยน่ารักแกก็เดินไปจะล้มอยู่เลย เมื่อวานนี้ลุงชัยเกษมเดินเข้าพรรคมาสะดุดไปแล้วลางร้ายแล้วลุง นะครับแกบอกแกไม่ใช่หุ่นยนต์นะ ผมชอบนะลุงชัยเกษมแกพูดแกไม่ใช่หุ่นยนต์ นะไม่ใช่ว่าจะให้ผมเป็นนายกจะมาสั่งนู่นสั่งนี่ผมไม่ยอมนะกระทบชื่อเสียงเกียรติยศตัวนะ นะแกก็รู้อยู่แก่ใจแล้วแกคงไม่ได้เป็นหรอก เขาก็ไปไปให้ใครไปอุ้มแกมาเดินกระเพกกระเพกมาเข้าพรรค แล้วก็ให้มาพูดอะไรหน่อยมาทำความเข้าใจว่าอย่าไปให้สัมภาษณ์อย่างนั้นไม่รู้เรื่องอะไรต่างๆมาคุยกับทางพรรคบ้าง นะครับตอนเช้าแกก็บอกว่าแกไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยไม่ไม่ใช่หุ่นยนต์พอพอเข้าพรรคเสร็จเรียบร้อยแกพูดมาโอ้ผมไม่ได้พูดครับน่าเห็นนะ นะครับนั่นทุกอย่างก็แค่เทคนิคการหาเสียงเท่านั้นเทคนิคการต่อรอง นะครับผมว่าคุณชัยเกษมแกไม่ได้เป็นนายกหรอก นะแล้วแกก็คงไม่อยากเป็นแล้วโอ้โหเดินจะไม่ไหวอยู่แล้วก็เพกกระเพกเมื่อวานนี้ยังดีนะ นะครับมีคนจูงมาสองคนอย่างนั้นหัวฟาดพื้นเนี่ยลำบากนะเสียชีวิตไป นะครับแย่นะ อันตรายนะลุงนะลุงลุงฟังพี่เดอยู่ลุงอย่าลุงกลับบ้านเนี่ย โอ้โหนะครับแกเป็นอาจารย์เป็นอัยการสูงสุดคุณงามความดีเยอะนะมาเสียผู้เสียคนตอนแก่นะเดินไปสะดุดไปนะ นะครับแล้วก็โอกาสจะได้เป็นนายกไม่มีหรอกลุงเชื่อผมที่ นะเท่าที่ผมทราบวงในมาเนี่ยเขาไม่เอาหรอกอืมนะครับเขาไม่เอาเพราะว่าส้มเนี่ยเขามองว่า แดงเนี่ยเสียนายกไปสองคนแล้วถ้าเปรียบเหมือนทีมอ่ะเสียผู้เล่นไปสองตัวแล้ว <laughs> นะครับ นะผมไปดูใน TikTok นะมีคนหนึ่งเขามาทำคลิปนะเขาบอกประเทศอื่นเขาเลือกนายกนะสามปีสี่ปีเขามีนายกคนเดียวนะ ผมไปดูใน TikTok ปรากฏว่าอะไรประเทศไทยเนี่ยเขาเลือกตั้งครั้งมีนายก สามคนสี่คนนะ ปีแรกกับเศรษฐาเอาไปอ่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเอาคนต่อมาอุ๊งอิ๊งลูกนายใหญ่ นะครับนะเลี้ยงลูกอยู่ดีๆพ่อบอกให้มาเป็นนายก ทะเลอะทะล่ามาดันไป เอ่อมีอะไรให้จัดให้ก็เรียบร้อยไปอีกอันนี้โดนผิดจริยธรรมอีกเอานี่จะมาแล้วครับ พอได้แล้วนะครับ อะไรเลือกตั้งทีนะครับพรรคนี้นายกสองคนสามคนประเทศอื่นก็คนเดียว นะครับมันดูไม่ไหวผมว่าพอแล้วนะคุณทักษิณถ้าฟังอยู่พอนะครับคุณนะ ตระกูลคุณนี่เป็นนายกมาจะหมดบ้านหรือยังอ่ะเหลือแต่แม่บ้านกับคนสวนกับคนขับรถหรือเปล่า นะครับแม่แม่บ้านคนสวนคนขับรถยังไม่ได้เป็นเลยไง คุณจะเป็นทั้งโคตรทั้งตระกูลเลยประเทศเราก็ให้คนอื่นเขาบริหารบ้างนะเปลี่ยนตระกูลบ้าง นะเอาจึงเอาจึงเรื่องเรืองกิจบ้างเอาเอ่ออนุทินบ้างเอาชิดชอบบ้างเอาใครตะใครบ้างคุณจะบริหารทั้งคนเดียวในประเทศนี้ นะครับ <coughs> คุณเซนก็บอกว่าตราบใดพวกชินวัตรอยู่นะเขาไม่เจรจา นะครับเนี่ยผมเชื่ออะไรนะสมมติเราเปลี่ยนนายกนายกสีน้ำเงินนะครับมาปุ๊บนะผมเชื่อละชายแดนเขมรจบ เปิดดงเปิดด่านสบายเดี๋ยวก็อนุทินก็ไปจับมือกับฮุนเซนแล้วเรียบร้อย แล้วก็จับมือแล้วก็ร้องจุกรู จุกรูจบแล้วครับตอนนี้ปัญหาชายแดนเงียบแล้ว นะครับฮุนเซนก็ไม่ค่อยโพสต์แล้วเดินสายนะครับเดินสายไปประเทศนั้นนี้ขอเงินช่วยเหลือหน่อยเราถูกรังแกคือตอนนี้ฮุนเซนก็เล่นบทแล้วเล่นบทขอทาน นะครับเล่นบทขอทานเดินไปโอ้ยขอสักเก้าสิบล้านนะครับเนี่ยวานนี้ไปประเทศอะไรจีนหรือไงขอสักเก้าสิบล้านนะครับอ่านะครับไปที่ไหนก็ขอตังค์หน่อยนะครับเอ่อฮุนเซนก็ฉลาดโอ้ประเทศเราเนี่ยยากจน ประเทศไทยแล้วก็ยิงอยู่นั่นแหละ สวีเดนก็ขายกิฟเพน นะครับยิงเราอยู่เนี่ยทหารทหารแล้วก็หายไปหมดแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วครับ นะแล้วก็ฮุนเซนก็คงจะไปบอกประเทศจีนประเทศนั้นประเทศนี้ขอตังค์หน่อยตอนนี้เรายังไม่มีเงินเก็บศพเลยทหารเราเนี่ยตอนนี้ก็ ศพศพอยู่ในทหารต่างๆตายเจอแล้วก็ปิดข่าวหมดตอนนี้ฮุนเซนแกไม่ไม่มาด่าไทยแล้วสังเกตเนี่ยเพราะแกรู้ว่าอะไรโอ้ยสามเดือนเรียบร้อยแกรู้ล่วงหน้า แพทองธารชินวัตรอยู่ได้แค่สามเดือนแกอัดเทปไปเรียบร้อยแล้วแกดูอยู่ได้สามเดือนพอหลังจากนั้นอนุทินเป็นนายกก็เดี๋ยวก็คุยกันจบคุณเชื่อดิผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวก็จบไม่มีแล้วต่อไปข่าวเขมรเนี่ย บกข่าวเช้านี่ไม่ต้องนำเสนอแล้วไม่มีคนดูแล้วจบแล้วไม่มีแล้วส้วมเสื่อมอะไรรถส้วมไม่ต้องเอาแล้วลวดหนามไม่ต้องโดนเดินอะไรจบแล้วนะไอ้พวกนี้แค่คอนเทนต์จบไม่มี คลิปเพ่นก็ไม่ต้องยิงแล้วเก็บไว้นะเก็บเอาไว้ใช้วันเด็กผมเชื่อไม่มีสงคราม แล้วก็ฮุนเซนก็เดินสายขอทานขอเงินประเทศนี้เก้าสิบล้านนู่นนั่นเราลำบากประเทศไทยกลั่นแกล้งเราปิดด่านค้าขายก็ไม่ได้ประ, ประชาชนเราก็อดอยากเขาขับไล่คนงานเขมรเจ็ดหมื่นแปดหมื่นคนกลับประเทศนะตอนนี้ก็นะเล่นบทขอทานขอความช่วยเหลือ นะข่าวเขมรไม่มีแล้วเงียบดู นะครับต่อไปจบแล้วไม่มีอะไร นะครับคอนเทนต์เขมรไม่ค่อยมีตอนนี้ก็นะคอนเทนต์เขมรไม่มีเรามีแต่คอนเทนต์นี่แหละ